ไอ้7ชั้นวังขวางมันมี7ชั้นมีไฟฉายมาใช่ไหมมันจะต้องฉายมาที่ขังเดียวอะไอ้ทางนู้นวอมาว่าชั้น4เก็บคนหมดยังมีคนมาวิ่งอยู่หน้าห้องวิ่งไปวิ่งมาให้นายขึ้นไปดูไอ้นายข้างล่างบอกมันก็เก็บกับมือเก็บเข้าห้องหมดแล้วใครจะมาวิ่งมึงมาดูเอาเองเหอะ ที่ไหนได้ไม่มีใครหรอกก็นายมันก็ขึ้นมา7-8คนมาเช็คห้องทุกคนนักโทษก็อยู่ครบหมด
เช็คยอดหมด
แล้วใครจะมาวิ่งอ่ะขังเดี่ยวบางขวางนี่สุดยอดแล้วแล้วตายไม่ใช่น้อยอ่ะคนที่คิดไม่ได้ปงไม่ตกแฝนหมดอ่ะ
นี่นะมันมีหลายอย่างนะเกี่ยวกับพวกเล่นยามากด้วยนะแล้วก็พวกคิดมากพวกโทษสูงพวกแบบว่าอาจจะแบบว่ามีปัญหาทางบ้านอะไรเงี้ยนะนิดๆหน่อยๆก็คือแขวนเลย
ใช่ แฝนเลย
เอาละนะนี่ก็คือน้าหมูคลองเตยนะโอ้โหวันนี้ได้หลายๆอย่างนะตั้งแต่ เริ่มแรกจนถึงตอนนี้นะ อ่ะบางคนน่ะมีหลายคนน่ะเขาจะคือเขาเห็นแบบว่าพวกซามูพวกซามูไรขาใหญ่ที่โกที่เคยเล่า